ก็สำหรับตัวเองนะคะก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะคะในส่วนหนึ่งนะคะก็จากสินค้าทั้งหมดเนี่ยนะคะที่ตั้งแต่ผู้บริษัทได้คุยถึงตัว ลิเวอรี่นะคะ
ลิเวอรี่
อ่าลิเวอรี่นะคะก็นึกถึงภาพเลยนะที่เห็นที่เห็นการสาธิตแล้วมันไปกวาดเอาเอาสิ่งที่มันตกค้างในลำไส้ออกมาน่ะเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะถามได้หลายคนเลยนะคะที่อ่าที่เราเราไปพบกับลูกค้าเนี่ยนะคะเราจะถามว่าพี่ เคยล้างลำไส้มาไหม หลายๆคนไม่เคยล้างลำไส้ อ้อยบอกว่าพี่นึกถึงภาพนะ อ่าเหมือนเหมือนสายยางของเราเองเนี่ยซื้อมาใหม่ๆเนี่ยมันสะอาดแต่นี่กี่ปีกี่เดือนมาแล้วเนี่ยพี่ไม่เคยล้างเลยนะไม่เคยล้างลำไส้พี่เลยอ่ะมันจะเหมือนคราบมันจะเหมือนคราบอะไรนะคะคราบไอ้ตะไคร่ที่มันติดที่มันติดติดอยู่ในอยู่ในอ่า
สายยาง
อะไรนะสายยางพี่นึกสินะคะแต่เนี้ยตัวพี่เองอ่ะกินทอดมันปิ้งย่างนะมันเป็นเมือกเมือกเน่าเน่าเต็มลำไส้พี่เลยอ่ะนะคะพี่ต้องกินตัวเนี้ยนะคะถ้าหากว่าวันนี้ลำไส้เราสะอาดมันจะทำให้เราสวยใสออร่าไงพี่เห็นไหมเนี่ยตัวนี้เห็นภาพชัดเจนต้องจัดอ่ะนะคะเออยิ่งถ้าเราให้เห็นภาพนะยิ่งถ้าเราให้เห็นภาพลำไส้นะคะโอ้โหแบบภาพเมือกเน่าๆอะค่ะ
สายยาง อ่ายกขึ้นมาตัวไหน ตัวนี้ค่ะ
มันอยู่ในนั้นนะคะถึงแม้ต่อให้เรากินอาหารที่มันดีขนาดไหนก็แล้วแต่น่ะส่วนมากจะทิ้งไปหมดเลยนะคะร่างกายดูดซึมไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นตัวแรกที่คุณควรจะกิน
ดีท็อกลำไส้
อืม
บอกได้เลยไปถามได้เลยแต่ละคนแทบจะไม่ได้ล้างลำไส้เลย
อืม
นะคะอันนี้คือสำคัญมากสุดยอดเยี่ยมมากเลยนะคะตัวนี้นะคะแล้วเมื่อลำไส้เราสะอาดปุ๊บเนี่ยนะคะนี่ตัวนี้นะก็เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวพระเอกที่ตัวเองเนี่ยรู้สึกประทับใจแล้วก็ทำให้ชีวิตของออยเปลี่ยนเหมือนกันนะคะเมื่อกี้นี้คุณโจก็มาเล่าแล้วก็ร้องไห้นะคะตัวออยเองก็ประทับใจในสินค้าตัวนี้เลยนะคะเป็นตัวเปิดใจเพราะอะไรนะคะก็เหมือนกันไม่ค่อยสนใจที่จะไปดูแลร่างกายทำงานทำงานนอนดึกนะคะคือร่างกายไม่ได้ซ่อมตัวมันเองนะคะจนทำให้ร่างกายของตัวเองเนี่ยเกิดเป็นอะไรคะเป็นโรคความดันสูงบนสองร้อยล่างสองร้อยตัวเจอมาสามปี ออยไม่กินไม่เคยหาหมอเลยนะคะเพื่อนๆพยาบาลบอกว่าเป็นห่วงนะคะเป็นห่วงนะอยู่ๆเราเดินไปมันป๊อกแล้วเธอเป็นเราเพิ่งมาพลาดตอนนั้นนะคะมันมันเหมือนตายทั้งเป็นเลยนะอ๋อยเราก็ยังรู้สึกยังไม่มาสะกิดใจเราเลย ยังไม่สะกิดใจนะคะแต่ตัวอ๋อยเองก็ได้ทานพวกอาหารเสริมอยู่ถ้าเราคิดว่าอาหารเสริมช่วยเราได้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเราได้นะคะมันจะทำให้เกี่ยวกับเส้นเลือดของเรามันอ่อนนุ่มเนาะนะคะก็นะคะมีวันหนึ่งนะคะออยได้มาเจอสินค้าตัวนี้นะคะซึ่งเกิดการบอกเล่าจากพี่ตุลก่อนนะคะพี่ตุลเล่าให้ฟังว่ามันดีอ๋อยมันสุดยอดโน่นนี่นั่นแต่แปลกอ๋อยมองว่าอาจจะเป็นกุศโลบายของพี่เขานะคะมันดีแล้วทำไมพี่ถึงไม่เอามาให้อ๋อยกิน อ๋อยมองตรงนี้
มีน้อยมีน้อย
พี่สาธยายแบบอย่างดีเลย
อืม
แต่ไม่เอามาให้อ๋อยกิน
อืม
อ๋อยก็เลยบอกว่า
ของมีน้อย
คิดในใจภาษาภาษาพูดตัวเองไอ้กูไม่เชื่อหรอก กูไม่เชื่อนะคะก็ได้ศึกษาข้อมูลนะคะอ่ะฟังจากคนอื่นเล่าโน่นนี่นั่นจากคนอื่นที่เขาเป็นนะคะแต่วันหนึ่ง วันหนึ่งโรคที่เราเป็นมันกำเริบขึ้นมานั่งอยู่เฉยๆเพิ่งเป็นในครั้งแรกด้วยนะคะนั่งอยู่เฉยๆไหล่สองข้างตึงขึ้นมาปุ๊บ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 สองข้างเนี่ยค่ะ
เหงื่อแตกเลย
แล้วพอมันตึงขึ้นมาเสร็จปั๊บนะคะ
สโตรก
พอตึงขึ้นมาจนทำให้ตาของเราเนี่ยมองไปภาพข้างนอกเนี่ยลายเป็นภาพสามมิติหมดแล้ว บนความโชคดีอ่อยว่าตอนนั้นน่ะนะคะถ้าท่านประธานนัดไม่เดินเข้ามาอ่อยว่าสโตรกอ่อยแตก อ่อยอาจจะเป็นเอาพึกตอนนั้นด้วยก็ได้นะคะท่านประธานเดินเข้ามาพอดีและท่านเองก็มีคนที่จะให้ชิมสินค้าวันละห้าคนเท่านั้นเองโหบนความโชคดีอีกแล้วนะคะท่านเดินบอกว่าพี่อ๋อย
ของมีน้อยของมีน้อย
ผมอยากให้พี่อ๋อยได้มาทานสินค้าตัวนี้นะคะซึ่งเราเนี่ยอยากทานเพราะพี่ตุลไม่ให้อ๋อยทาน
เรื่องจริง อืมของมีน้อย
พี่ตุลบอกแต่ไปให้คนอื่นทานเจ็บใจอยู่เหมือนกันนะพี่ตุลนะทำไมไม่ให้ฉันทาน โอ้ถ้าให้ทานตอนนั้นน่ะมันบ้าไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ทีนี้ท่านประธานให้อ๋อยไปทานอ๋อยก็ไม่ได้เล่าเรื่องให้คนอื่นฟังว่าเรากำลังเป็นหนักละตอนนั้นนะรีบเดินเข้าไปทานพร้อมกับเพื่อนๆห้าคนนะคะสิ่งหนึ่งท่านรู้ไหมเอามองว่าเฮ้ยสินค้ามันสุดยอดอ่ะมันสแกนร่างกายปุ๊บตรงไหนที่เราเป็นเขารีบเข้าไปซ่อมตรงนั้นเหมือนเข็มหลายร้อยเล่มนะท่านนึกเข็มนึกถึงเข็มเย็บผ้านะมันปักลงไปที่ไหล่สองข้างเอาอย่างรุนแรง
เออเออเออ เออ
หูถ้าเราไม่ศึกษาข้อมูลสินค้า
อืม
ตกใจ
อืม
แต่ไอ้คิดในใจบอกว่าเฮ้ยมันก็แค่น้ำผลไม้มันไม่ตายหรอกเอ้ยเอ้ยลองดูสิมันท้าพิสูจน์เลยนะคะเขาซ่อมอยู่แบบนี้ไล่ไปไล่มาประมาณสิบห้านาทีนะคะแล้วเขาก็ไล่ขึ้นไปเพราะตาเรากำลังลายอยู่
อืม อืม
นะคะมันก็ซ่อมเหมือนคนมึนมึนมึนอ่ะมึนมึนหัวอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ไม่เคยตกใจนะคะทุกท่าน ภายในครึ่งชั่วโมงอาการทุกอย่างมันกลับเข้าสู่สภาพปกติหมดเลย พออาการตรงนี้กลับเข้าสู่สภาพปกติหมดเลยเอ้ยต่อยอดแนวความคิดบอกว่าเฮ้ยถ้าหากว่าเราปวดเมื่อยแบบเนี้ยเราเข้าไปร้านนวด นะคะคนที่ไม่เคยนวดนะแค่เขาจับเส้นเราเนี่ยมันจะปวดมันจะเจ็บทรมานมากเลยนะคะเพราะว่าเอ๋ยก็เคยไปนวดมานะคะ สองชั่วโมงกว่านี้แล้วโอยโอยแล้วสองชั่วโมงแล้วเพราะมันเจ็บถ้ามันไม่คลายเส้นหมอก็ไม่ยอมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมองเห็นเลยว่าใช่แล้ว สินค้าตัวนี้แหละนะคะที่มันจะเปลี่ยนชีวิตของอ๋อยได้นะคะและอ๋อยเชื่อมั่นว่าผู้คนบนโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่เสื่อม ทุกคนเสื่อมหมดนี่ไง มันคือเครื่องมือที่จะทำให้อ๋อยรวยไงฮะ มันเป็นเป็นจุดชนวนจริงๆทีนี้นะคะพอเห็นละได้กินสินค้าว่ามันดีแล้วนะคะทีนี้นะคะก็ เราได้วันนั้นดีแล้วแถมวันต่อมานะคะซึ่งสินค้าต่อแรกๆมันมีน้อยไงคะเราเองก็ซื้อมาเอามากินวันละซอง เราก็ยังไม่เข้าใจการกินนะคะกินน้ำก็น้อยเอ๊ะทำไมมันร้อนอยู่แค่หัวลงมาแค่คอ เป็นอยู่อย่างเงี้ยห้าวัน ก็เกิดการสงสัยว่าทำไมมันไม่ไปจรดปลายเท้าเพราะว่าเห็นพี่หมอแฝดเนี่ยเขาทานซองเดียวแล้วเขาร้อนไปทั้งตัวไงคะแต่เปรียบเทียบกับตัวเราร้อนแค่หัวลงมาแค่คอมันเกิดอะไรขึ้นก็เลยโทรไปถามพี่หมอแฝดบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับอ๋อยเองเขาบอกว่า อ๋อยน้ำมันเกิดที่ตัวน้ำหนักของเราด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่ที่มีการสาธิตเขาบอกว่าใส่แค่นิดเดียวมันก็ยังไม่มันก็การกระบวนการทำงานของเขามันยังไม่เต็มที่ถูกต้องไหมคะมันทำให้เลือดเรายังไม่สะอาดไงคะทีเนี้ย เราทานแค่ซองเดียวเราทานน้ำก็น้อยห้าวันละพี่แฝดบอกว่าอ๋อยเธอทานไปละห้าวันน่าจะรับสภาพอากาศที่เหมือนร่างกายเราปรับสภาพได้แล้วพี่ว่าน้ำหนักเธอตอนนั้นเจ็ดสิบกิโลเธอจับไปสองซองเลยนะบนความที่ทำไมอ๋อยอ่าที่ที่เราโฟกัสอยู่ตอนนั้นทุกท่านสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองที่อ๋อยเป็นความดันบนสองร้อยล่างสองร้อยเกิดจากมือด้านขวาของอ๋อยเองนี่แหละเป็นคนที่ไม่เคยทำงานหนักนะคะมาจับแต่ปากกาโน่นนี่นั่นนะคะ แล้วทำให้มือเราเนี่ยไปจับของหนักแล้วมันชา จริงๆอาการป่วยเราเป็นแล้วแต่มันยังไม่แสดงออกมาเท่านั้นเองนะคะมือมันชาชาขนาดว่ามือชาแล้วเรายังไม่ไปหาหมออีกเป็นอีกสามเดือนนะคะเป็นอีกสามเดือนนะคะเกิดการท้าทายสินค้าอีกรอบที่สองว่าถ้าวันนี้สินค้ายูมิโกมันเจ๋งจริงนะคะเขาบอกว่ามันจะไปล้างพวกไขมันล้างหลอดเลือดต่างๆให้มันสะอาดพวกนี้นะวันนี้ถ้าเธอเจ๋งจริงนะเดี๋ยวฉันจะจัดเดี๋ยวฉันจะลงมือทำมาแล้วไปบอกผู้คนเลยนะคะ พี่แฟนบอกว่าวันที่หกอ่ะเป็นวันที่หกแล้วนะคะเพราะมันร้อนแค่หัวลงมาแค่คอนะคะไม่ไปส่วนอื่นของร่างกายเลยน้ำก็กินน้อยนะ วันที่หกไอทานสองซองเพื่อเป็นการพิสูจน์สินค้าตัวนี้เลยนะคะทานสองซองทุกท่านรู้ไหมอะไรมันเกิดขึ้นนะคะพอทานสองซองเสร็จปั๊บแล้วตามน้ำอุ่นไปประมาณสองแก้วนะคะมันว้า ไปสุดปลายแขนว้าไปสุดปลายขาเลยมือเราเมื่อก่อนนี้เราจิกสุดแรงเกิดนี่นะคะทุกนิ้วเลยไม่มีความรู้สึกว่าเจ็บเลยนะคะวันนั้นแค่เอามือแตะกันแค่นิดเดียวเองมันเจ็บ มันเจ็บใจชื้นมากเลยเอาวะงานนี้เจ๋งละเดี๋ยวจะกินวันละกล่องเลย เอาให้สะใจเลยจะกินวันละกล่องเลยลองดูสิเช้ากินไปแล้วสองซองก่อนอาหารมื้อเที่ยงสองซองก่อนอาหารมื้อเย็นสองซองก่อนนอนจัดไปอีกสองซองได้แปดซองต่อหนึ่งหนึ่งในหนึ่งวันนะจัดไปสองซองไอ้แปดแปดซองนะคะก็ทานแบบนี้ต่อเนื่อง ห้าวันเท่านั้นเองนะคะอาการทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาพปกตินะคะขอเสียงปรบมือให้ยูมิโกเลย นี่ไงฮะ มันถึงเป็นชนวนที่ออยบอกว่าเฮ้ยเรามีสินค้าสุดยอดแบบนี้มึงจะกลัวอะไรวะมึงไปบอกผู้คนเลยไปแล้วมันปฏิเสธไม่ไม่กินเรื่องของเธอมึงอยากหน้าดำตับเป็นมึงอยากป่วยเชิญแต่วันนี้ก็จะไปบอกผู้คนว่าคุณจะรวย เห็นไหมเพราะเราจะรวยไเราเห็นสินค้ามันเจ๋งแล้วการสาธิตวันนี้ยิ่งชัดเจนที่เราเห็นเลยนะคะแล้วก็นะคะเขาบอกว่ายูมิโกกับจีซานอนเป็นพระเอกกับนางเอกเห็นไหมนะคะเมื่อก่อนเราก็จะเป็นพวกน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวพวกนี้นะคะก็ทานมันทำให้อะไรคะทำให้เส้นเลือดเราอ่อนนุ่มมันเป็นล้างไขมันนะคะเกี่ยวกับโรคเสื่อมของเรานี่แหละค่ะก็ทานนะคะบางทีน่ะคุยกับองค์กรคุยไปคุยมาเอาไปให้เขากินด้วยตัวเองกินด้วยเผลอกินไปกินมาหมดไปกระปุกเลย ไม่ต้องกลัวเรามีสินค้าที่ดีอยู่แล้วนะคะเห็นไหมคะมันเจ๋งไหมคะน้ำมันรำข้าวฟังสาธยายแต่ละท่านฟังมาแล้วโอ้โหโคตรเจ๋งถือว่าไอ้ว่าถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็นในครอบครัวที่ทุกคนต้องมีเลยนะตรงนี้นะตัวจีซานอนเนาะนะคะแล้วก็ฟีมิกก็อันนี้ก็เสริมสร้างทำให้เราร่างกายของเราสร้างภูมิคุ้มกันแข็งแรงเนาะนะคะซึ่งวันนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ ถ้าเราไปแนะนำลูกค้าซึ่งตัวเองก็นะเคยนะคะลูกค้าเอ่ยปากมาว่าถ้ารู้ว่าลูกค้ามีตังค์เนี่ยกวาดเอาให้หมดเลย ถ้าเรารู้สินค้าที่มันต้องกวาดจัดเต็ม อ่าวันนี้นะคะเอาสินค้าตัวนี้ดีเอาลำไส้มันสะอาดไปก่อนเมื่อลำไส้สะอาดมันต้องการสะอาดจัดไปเอาไปเลยนี่จีซานอนฟรีมิกทุกอย่างที่มีคุณจัดไปในราคาหมื่นกว่าบาท วันนี้ ชีวิตของเรามีค่าไหมคะ ขอตัดนิ้วสักนิ้วล้านหนึ่งเอาได้ไหม ไม่ไม่ให้ดีกว่า เพราะฉะนั้นนะคะล้านหนึ่งสิบล้านร้อยล้านเรายังไม่ขายเลยแต่นี่แค่หมื่นกว่าบาทคุณรักชีวิตของตัวคุณเองไหมคุณจัดเลยคุณไม่ต้องคิดเยอะนะคะเพราะวันนี้นะคะเขาบอกว่าหกสิบกว่าหรือกี่กว่าอะไรก็แล้วแต่อายุเท่าไหร่ไม่สะดวกแก่แน่ๆจัดเต็มไหมคะ จัดไปเลยค่ะ สุดยอดสุดยอดโอเคค่ะ